สวัสดีครับทุกท่านใน Channel ขวัญลามาเซียครับพบกันในวันศุกร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับติดตามข่าวสารของบาร์เซโลนากันนะครับวันนี้เนี่ยข่าวอาจจะไม่ได้เปรี้ยงปร้างนะน่าดึงดูดเหมือนกับเมื่อวานที่ผ่านมาแต่ก็มีความเคลื่อนไหวมาฝากนะโดยเฉพาะในดีลของนิโก้วิลเลียมส์นะครับคือตอนนี้เนี่ยเบื้องหลังก็เชื่อว่าน่าจะเป็นการพูดคุยกันอย่างจริงจังแล้วไม่ว่าจะเป็นข้อเสนอส่วนตัวนะที่เดโก้เนี่ยไปประชุมร่วมกับทางเอเย่นส่วนตัวของนิโก้นะครับเราก็ยังไม่รู้ว่าจะปิดดีลได้เมื่อไหร่นะก็บางคนเนี่ยเริ่มที่จะแบบรู้สึกหงุดหงิดนะแต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับสิ่งที่ผมก็อยากจะบอกก็คือทำได้แค่ใจเย็นๆนะตอนนี้เนี่ยให้สโมสรเป็นฝ่ายจัดการนะเดี๋ยวเรามาฟังในมุมของนักข่าวกันนะครับก็เมื่อวานนี้เนี่ยฟาบริโซโรมาโน่เขาไปออกรายการนะแล้วก็พูดถึงดีลนี้ด้วยนะครับเช่นเดียวกับทางเคราร์ดโรเมโลนะเขาออกมาบอกประมาณว่าตอนนี้เนี่ยบาร์ซ่าเหมือนกับมีความพยายามในการที่จะปิดข่าวมากขึ้นกว่าเมื่อก่อนนะคือไม่อยากให้มันหลุดลอดออกไปจากสโมสรนะครับแล้วก็ ดีลดานี่โอโมนะดูเหมือนบาร์ซ่าจะค่อนข้างจริงจังด้วยนะครับแต่ว่าอาจจะมีดีลขาออกนะซึ่งสื่อใช้คำว่าเป็นขาออกที่น่าจะเซอร์ไพรส์แฟนๆด้วยเหมือนกันอ่านะครับจะเป็นใครอันนี้ไม่รู้นะแล้วก็เรื่องของการเปิดตัวเสื้อนะสักทีนะครับฤดูกาลใหม่ สองพันยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า นะแล้วก็การต่อสัญญาของลามีนยามาลนะครับเอเย่นเนี่ยก็มีการเรียกร้องความต้องการอยากจะขอค่าเหนื่อยเพิ่มนะเพราะว่าน้องเนี่ยก็ทำผลงานได้โดดเด่นจริงๆนะครับเดี๋ยวเรามาฟังข่าวทั้งหมดฝากกดไลค์ให้กันขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจยังไม่ได้กด sub ฝากกดด้วยแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนครับกับยาปัทวีหมอมีบรรเทาอาการปวดเมื่อยเคล็ดขัดยอกของกล้ามเนื้อจากการออกกำลังกายหรือการทำงานและลดการระคายเคืองจากแมลงกัดต่อยวิธีใช้ครับฉีดพ่นบริเวณที่ปวดนวดเบาๆวันละ สามถึงสี่ ครั้งครับใช้ได้ทุกครั้งเมื่อมีอาการสั่งซื้อที่แฟนเพจเว็บไซต์ ไลน์ แอดหมอมี Official อย่าลืมบอกว่ามาจากขวัญลามาเซียนะครับจะได้รับส่วนลดพิเศษด้วยนะแล้วก็ใครที่เป็นสายแต่งมอเตอร์ไซค์ครับ เอ็น ที ยี่สิบเก้า Racing Shop ร้านขายอะไหล่แต่งมีให้เลือกมากมายหลากหลายแบบเลยนะครับก็สั่งซื้อได้ใน Shopee ใน Lazada หรือจะเข้าไปดูในเพจก็ได้นะครับเข้ามาเลือกชมกันก่อนนะก็ ของดีมีคุณภาพนะครับแล้วก็รับประกันว่าไม่โกงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฝากเพื่อนๆด้วยนะครับส่วนใครสนใจลงสปอนเซอร์เพิ่มเติมก็ติดต่อ inbox ในเพจหรือว่าจะอีเมลมาหาผมโดยตรงก็ได้นะครับก็ฝากด้วยนะเรื่องแรกครับ นิโก้วิลเลียมส์นะก็หลังจากเมื่อวานนี้มีข่าวออกมาแล้วนะว่าเดโก้ผู้อำนวยการสโมสรเนี่ยได้ ไปนัดพูดคุยนะหารือร่วมกับเอเย่นส่วนตัวของนิโก้วิลเลียมส์ที่ซาราโกซานะครับก็ยังไม่ได้มีความคืบหน้าหรืออัปเดตอะไรที่เป็นรูปธรรมเนี่ยออกมามากนักนะแต่สื่อเนี่ยใช้คำว่าตอนนี้มันยังไม่มีอะไรที่ที่ปิดดีลนะยังอยู่ในขั้นตอนของการพูดคุยกันอยู่นะในมุมของฝั่งบาร์ซ่านะครับก็เชื่อมั่น นะที่จะเซ็นสัญญากับนิโก้วิลเลียมส์ได้แล้วก็ถือว่าข้อตกลงเนี่ยมันได้เสร็จสมบูรณ์ไปแล้วตอนนี้เนี่ยเหลือเพียงแค่รอนะการจัดการ Financial Fair Play แล้วก็การอนุมัติจากฝั่งของลาลีกานะครับแต่ว่าในมุมของเอ่อแหล่งข่าวใกล้ชิดของนิโก้ตอนนี้เขายังไม่ได้มีความมั่นใจขนาดนั้นนะก็ทุกอย่างยังคงเปิดกว้างอยู่ครับไม่ว่าจะเป็นการอยู่กับแอตเลติกบิลเบาต่อหรือการย้ายไปสโมสรอื่นนะครับเพราะว่าในมุมของผู้เล่นเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้มีการบรรลุใดๆนะซึ่งอาจจะฟังดูคลุมเครือนะครับเรามาดูทางฝั่งของฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวคนดังเมื่อวานนี้เขาไป จัดรายการ Playback นะครับร่วมกับมาเตโอโมเรโตนะก็เป็นเพื่อนเขาแหละนะครับสองคนนี้ก็เป็นสายข่าวเป็นแหล่งข่าวเดียวกันนะโรมาโน่เนี่ยเขาพูดเอาไว้นะครับในไลฟ์บอกว่า โจน ลาปอร์ต้าครับประธานสโมสรเนี่ยแสดงให้ทุกคนเห็นชัดเจนว่าสิ่งสำคัญที่สุดของบาร์ซ่าในซัมเมอร์นี้คือดีลของนิโก้วิลเลียมส์ ในขณะที่ดานี่โอโมเนี่ยต้องรอดูว่าอะไรจะเกิดขึ้นเพราะว่าค่าฉีกสัญญาเนี่ยกำลังจะสิ้นสุดลงในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้เมื่อวานบาร์ซ่ามีการพบกับเอเย่นของนิโก้จริงๆนะได้รับการยืนยันข้อมูลตรงนี้แล้วสิ่งที่บาร์ซ่าพยายามเนี่ยก็คือเร่งความเร็วในดีลนี้เนื่องจากมันมีสโมสรในพรีเมียร์ลีกเนี่ยจะเข้ามาร่วมวงด้วยแต่สิ่งที่ โรมาโน่บอกว่าสิ่งที่ผมรู้เนี่ยนะ แม้กระทั่งเชลซีที่ติดตามสถานการณ์อยู่หรืออาร์เซนอลเองที่มีข่าวด้วยเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการยื่นข้อเสนอหรือยังไม่ได้พูดคุยกับเอเย่นของนิโก้เลยนะครับในกระบวนการเนี่ยตอนนี้บาร์ซ่านำหน้าสโมสรอื่นๆไปแล้วนะข้อตกลงระหว่างทั้งสองฝ่ายเนี่ยยังคงอยู่ในการเจรจานี่คือสิ่งที่โรมาโน่บอกนะครับพูดคุยกันจริงๆแล้วบาร์ซ่าเนี่ยก็นำหน้าทีมอื่นอยู่ด้วย ทั้งฝั่งของเคราดโรเมโรครับ ก็ถือว่าเป็น tier หนึ่งของฝั่งบาร์ซ่านะเมื่อวานนี้เขาพูดใน stream ของตัวเองนะครับซัมเมอร์นี้เนี่ย โรเมโรขึ้นรูปแค่สามคนนะเราจะเห็นว่ามันเหมือนกับเป็นกิมมิคของเขานะว่าแบบตลาดรอบไหนบาร์ซ่าจะเซ็นใครบ้างเนี่ยเขาก็จะเอารูปนักเตะมาขึ้นนะแล้วพอเซ็นปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนเฉดสีนะครับก็จะมีแค่นิโก้วิลเลียมส์ดานี่โอโมและก็มิเกลเมริโน นะครับโรเมโรบอกว่าน่าจะไม่ได้มีนอกเหนือจากนี้นะที่เป็นดิวใหญ่แต่ว่าถ้าจะมีดิวเสริมดิวเซ็นฟรีเนี่ยก็อาจจะมีได้ โรเมโรเนี่ยเขาบอกนะครับว่าลาปอต้ากับเดโก้เนี่ย ประธานแล้วก็ผู้อำนวยการต้องการที่จะเพิ่มระดับการรักษาความลับ จะไม่มีข้อมูลเนี่ยรั่วไหลออกมาจากภายในของสโมสรเหมือนแต่ก่อนแล้ว ข่าวของเราที่บอกกับคุณเมื่อวานเกี่ยวกับการพบปะประชุมร่วมกันระหว่างเดโก้กับเอเย่นของนิโก้เนี่ยมันทำให้ นะบอร์ดบริหารรู้สึกไม่พอใจด้วยเพราะเขามองว่ามันอาจจะเป็นข่าวที่หลุดลอดออกไป นะจากคนวงในของสโมสร โรมาโน่บอกว่าแต่ผมสาบานได้เลยว่า สิ่งที่ผมได้รับมาเนี่ยมันไม่ได้มาจากสโมสรนะพวกเขาเนี่ยกังวลว่าผมเนี่ยรู้เรื่องนี้ได้ยังไง พวกเขาต้องการนะเสริมสร้าง ความแข็งแรงในการปกป้องข้อมูลแล้วผมก็คิดว่าจริงๆสิ่งนั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องดีนะแต่ว่าสิ่งที่ผมพูดออกไปเนี่ยนะผมขอยืนยันว่าผมไม่ได้เอาข่าวมาจากสโมสรนะครับก็อาจจะมาจากเอเย่นหรือเปล่าหรืออาจจะมาจากแบบบุคคลใกล้ชิดของนักเตะเองตรงจุดนี้เราไม่มีทางรู้นะครับว่าทางโรเมโรเนี่ยเขาเอาข่าวมาจากไหนนะซึ่งตามจรรยาบรรณของสื่อแล้วเนี่ย เขาก็จะไม่บอกแหล่งข่าวนะคือเราจะไปจี้คอถามเขาเนี่ยเขาก็จะไม่ตอบเด็ดขาดว่าเอาเขาเอาข่าวมาจากไหนนะครับแต่ว่าในมุมของเราเนี่ยอย่างผมเนี่ยเอามานำเสนอเราเอามาจากสื่อต่างประเทศนะเราก็บอกไม่ได้นะครับแต่ว่าอ่ะก็ถือว่าตรงกันนะทั้งสอง ฝ่ายเลยทั้งโรเมโรทั้งฟาบิโซโรมาโน่นะครับที่บอกว่ามีการพูดคุยระหว่างเอเย่นนะกับเดโก้อันนี้เป็นของแท้เลยของจริงคุยกันจริงๆนะครับก็ทางมุนโดครับอันนี้เป็นข่าวใหม่นะเดี๋ยวหลายคนบอกว่าภาพซ้ำกับเมื่อวานไม่ใช่ข่าวเดิมนะครับคนละลิงก์กันนะก็ มาจากโรเจอร์โตเรโยแล้วก็เฟรันมาติเนสนะครับเขาบอกว่านิโก้วิลเลียมเนี่ยยังคงเป็น priority นะส่วนดานี่โอโมเนี่ยก็เป็นเป็นตัวเลือกรองลงมาคือในใจของ บอร์ดบาร์ซ่าเนี่ยคืออยากจะเซ็นทั้งสองคนแหละแต่ถ้าได้คนใดคนหนึ่งอ่ะก็น่าจะเพียงพอแล้วเพราะว่าโอโมเองก็เล่นเป็นปีกซ้ายได้เหมือนกัน นะครับเอ่อบางคนเนี่ยอาจจะไปเห็น account นะผมเห็นแล้วน้องๆเขาแชร์กันในในกลุ่ม อันนี้ขอพูดถึงหน่อยนะครับเวลาเรารับฟังข่าวอะไรเนี่ยนะก็ต้องต้องกรองแล้วก็ดูจากแหล่งข่าวด้วยอ่ะลิงก์นี้นะครับเอ่อมาจาก Mundo Deportivo ใช่ไหมครับ หลายคนเห็นว่ามีติ๊กถูกสีฟ้าด้วยน่าจะเป็น account จริงนะอ่ะกดแปลหน่อยเขาบอกว่า Exclusive เลยนิโก้วิลเลียมส์บอกกับแอตเลติกบิลเบาว่าเขาจะอยู่กับทีมต่อไป นะมีการพูดคุยผ่านทางสโมสรแล้วนะนิโก้วิลเลียมเนี่ยจะแจ้ง ได้แจ้งให้สโมสรได้ทราบถึงความปรารถนาของเขาที่จะอยู่กับทีมต่อนะซึ่งพอเห็นแบบนี้เนี่ยหลายคนก็วิตกกังวลว่าอ้าวดิวล่มแล้วแน่ๆบาร์ซ่าเฮลแล้วดิวนี้นะครับแต่จริงๆถ้าเรามาดูเนี่ยเราจะเห็นนะว่า account อันเนี้ย นะเขาเขียนเอาไว้เลยว่าเป็น parody นะครับเป็น fake นะเป็น account ปลอม ที่แฟนบอลเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับแต่ว่าแม่งดันมีติ๊กถูกอ่ะคือใน X ตอนนี้เนี่ยไม่ว่าคุณจะ เป็นชื่ออะไร นะครับจะตั้งเลียนแบบหรือจะของจริงของปลอมเนี่ยถ้าเกิดคุณจ่ายเงินคุณจะได้ติ๊กถูกสีฟ้าเหมือนกันหมดนะนี่คือความระแวดระวังนะครับเวลาเรา ตามข่าวเนี่ยคือผมสนับสนุนนะเวลาน้องๆอยากจะแบบตามข่าวจากสื่อต่างประเทศผมว่า มันก็เป็นอีกหนึ่ง การเรียนรู้นะครับบางทีเนี่ยเราอาจจะได้เรื่องของภาษา นะเราอาจจะได้เอ่อเรื่องของการจำแนกว่าสื่อไหนน่าเชื่อถือนะครับ tier หนึ่ง tier สอง tier สามเหมือนผมเนี่ยผมทำกับมันทุกวันเนี่ยเราก็พอที่จะแยกได้ว่าเฮ้ยอ๋อพอมาจากนักข่าวคนนี้มันน่าเชื่อถือนะแต่ว่าพอเป็นนักข่าวคนนี้เนี่ยมันอาจจะต้องฟังหูไว้หูหน่อยนะครับแต่ว่า สิ่งที่ผมก็มักจะย้ำเตือนอยู่ตลอดว่าเนี่ยเราก็ต้องระวังด้วยเพราะว่ามี account ปลอมบางทีเขาก็ทำให้มันแบบเอ่อเหมือนของจริงอ่ะก็ต้องแยกแยะให้ให้ออกด้วย นะครับเรามาฟังจากมุมของเปรดี้กันหน่อย นะก็โดนถามเกี่ยวกับเรื่องของนิโก้เปรดี้บอกว่าผมไม่มีคำตอบสำหรับคำถามนี้นะที่คุณถามว่านิโก้เนี่ยจะย้ายมาอยู่กับบาร์ซ่าหรือเปล่าแต่สิ่งที่ชัดเจนอย่างหนึ่งเนี่ยคือเขาจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมสำหรับบาร์ซ่าในศึกยูโรเราได้เห็นแล้วว่านิโก้เนี่ยมีความสามารถขนาดไหน นะครับนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เชียร์เหมือนกันนะ ทางฝั่งของเอเนสโต บาลเบเด้ครับเมื่อวานนี้เขาก็ตอบคำถามสื่อนะครับโดนถามเรื่องนี้เหมือนกัน นะเรื่องนิโก้เนี่ย บาลเบเด้บอกว่าเราเนี่ยหวังว่าเขาจะกลับมาฝึกซ้อมกับทีมเขามีความสุข กับบิลเบาส่วนเราเนี่ยก็มีความสุขกับเขาเหมือนกัน เราเนี่ยอยากจะลงแข่งในทุกๆรายการนะอยากจะลุ้นแชมป์ได้เราพิสูจน์แล้วว่าเราสามารถเป็นหนึ่งในทีมที่แย่งแชมป์กับทีมใหญ่ๆได้และนิโก้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดของเราด้วย นะครับ ก็พูดประมาณว่าแบบ อยากจะรั้งตัวอยากจะเก็บนิโก้เอาไว้ นะครับ อีกหนึ่งสีสันนะเมื่อวานนี้ก็ บาร์ซ่าเนี่ยก็เปิดเผยแพร่คลิปวิดีโอนะครับเปิดตัวเสื้ออะไรเงี้ยนะก็มีแฟนๆไปส่งของขวัญนะครับไป donate แล้วก็ไปคอมเมนต์บอกว่าอ่ะอันเนี้ย นะสำหรับเอาไปฉีกสัญญากับนิโก้วิลเลียมส์นะรับไปเนี่ยส่งส่งสติกเกอร์ให้ส่งอะไรนู่นนี่นั่นให้นะครับแต่ก็อ่ะเอาจริงๆผมก็ย้ำกับเพื่อนๆนะว่า มันไม่ได้มีผลอะไร นะครับคือเราส่งได้แต่โหจำนวนเงินน่ะถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ส่งในระดับแบบสิบล้านหรือว่าร้อยล้านน่ะมันไม่ได้มีผลอะไรอยู่แล้วห้าสิบแปดล้านยูโรเนี่ยค่าฉีกสัญญาของนิโก้ตีเป็นเงินไทยเท่าไหร่อ่ะระดับแบบพันล้านบาทนะ ดังนั้นเนี่ยต่อให้คุณส่งแบบห้าสิบ ห้าร้อยนะพันหนึ่งเนี่ยมันยังไม่ได้แบบ ทำให้สโมสรเอาไปใช้จ่ายได้นะแต่ว่ามันก็อาจถือว่าเป็นรายได้อย่างหนึ่งก้อนเล็กๆนะครับคือบาร์ซ่าเป็นทีมแบบมีเงินระดับหมื่นล้านแสนล้านน่ะในการดำเนินงานของพวกเขานะแต่ว่าอ่ะมันก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ แสดงให้เห็นว่าแฟนบอลมันไม่ใช่แค่แฟนบอลไทยนะครับเนี่ยบางคนมาจากเลบานอนนะครับบางคนมาจากประเทศอื่นๆเนี่ยเขาอยากได้ดีลนี้จริงๆแล้วบาร์ซ่าเนี่ย นะเป็นทีมที่ดำเนินงานบนรากฐานของแฟนบอล นะครับผมจะยกตัวอย่าง นะครับหลายๆดีลนะอย่างเช่นอองตวนกรีซมันเนี่ยก็มีแฟนๆแบบไปเชียร์ให้เซ็น นะครับหรือว่าดีลอื่นๆนะในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยพอสังคมพอกระแส มันมุ่งเป้าอ่ะอยากให้เซ็นคนนั้นคนนี้เนี่ยหลายๆครั้งสโมสรทำตามจริงๆอ่ะก็คือสิ่งที่มองข้ามไม่ได้ นะครับอ่ะก็เป็นอีกหนึ่งสีสันที่เก็บมาฝาก นะอ่ะเอาเป็นว่ายังคงเป็น เป้าหมายอันดับหนึ่งของบาร์ซ่า นะครับรอติดตามอย่างใจจดใจจ่อนะก็อาจจะเป็นซัมเมอร์ที่ดูอึดอัด นะครับแต่ก็ เอ่อมันยังไม่ได้พ้นจากเรื่องของเศรษฐกิจอ่ะมันยังไม่ได้กลับเข้าสู่สภาวะปกติเราก็อาจจะต้องทำใจกันหน่อยนะครับ ส่วนดานี่โอโม่เนี่ยวันนี้สิบเก้าแล้วนะครับค่าฉีกสัญญาก็คืออ้างอิงจากที่โอโม่พูดเองมันจะสิ้นสุดเที่ยงคืนของวันที่ยี่สิบกรกฎาคมก็คือเหลือแค่เนี่ยประมาณไม่ถึงสองวันดีนะหกสิบล้านยูโร นะครับก็ ทางมุนโดเนี่ยเขาก็บอกข้อมูลเอาไว้นะครับว่าบาร์ซ่าเนี่ยพูดคุยกับเอเย่นเบื้องต้น นะแต่จะต้องมีดีลขาออกซึ่งเคราดโรเมโรครับเมื่อวานนี้ใน stream เขาเนี่ยเขาก็พูดเอาไว้เลยนะครับเขาบอกแฟนๆบาร์ซ่าบอกว่า อาจจะต้องแบบ ทำใจหน่อยนะ เพราะว่า ดิวขาออกเนี่ย ถ้าเกิดอยากจะเซ็นกับโอโมต้องมีอย่างต่ำสองดิว แล้วอาจจะเป็นดิวที่ สร้างเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนๆเซอร์ไพรส์ในที่นี้ไม่ใช่ว่าในแง่มุมที่ดีแต่อาจจะเป็นแบบนักเตะที่เราไม่คิดไม่ฝันว่าจะย้ายหรือจะโดนขายแต่สุดท้ายถูกปล่อยตัวออกไปนะครับโรเมโรเขาไม่ได้พูดชื่อ นะว่าเป็นนักเตะคนไหนแต่เขาบอกว่าอ่ะไม่ใช่อิลคายกุนโดกัน นะไม่ใช่ลามีนยามาลไม่ใช่กาบีไม่ใช่เปรดี้นะแต่เขาไม่ไม่พูดว่าเป็นใคร นะมันก็อาจจะเกี่ยวข้องกันว่าถ้าอยากจะเซ็นกับโอโม่จริงๆมันก็ต้องหาส่วนต่างของ Financial Fair Play นะครับเพื่อที่จะเอามาเซ็นกับตัวของนักเตะ คือถ้าได้สองคนน่ะมันก็แฮปปี้แหละมันก็ดีแหละแต่ว่าดูจากหลักความเป็นจริงผมว่าขนาดนิโก้คนเดียวอ่ะมันยังดูยากเลยนะแล้วจะเอาเงินจากไหนมาเซ็นกับโอโม่ยกเว้นเสียจากดีลของนิโก้ล่มแล้วมาจะเอาจะมาเอาโอโม่แทนอ่ะอันนั้นนะพอจะนึกภาพออก ในขณะที่กองกลางนะครับไม่ได้มีแค่มิเกลเมริโนนะก็อยากจะให้จับตาดูนะครับในดีลของอาเดียงราบิโอนะลูกคุณแม่เอาไว้ด้วยนะครับเมื่อวานนี้ก็เจ้าตัวปฏิเสธการต่อสัญญากับยูเวนตุสตอนนี้เขาก็มีสถานะเป็นฟรีเอเย่นต์นะครับแล้วก็สื่อบอกว่ามีลิเวอร์พูล กับมีบาร์ซ่าครับสองทีมนะที่อยู่ในวงล้อมของดีลนี้ นะก็เป็นดีลเซ็นฟรีนะครับจริงๆค่าเหนื่อยเขาก็ไม่ได้เรียกแพงนะถ้าเกิดว่าอ้างอิงจากสื่อเนี่ยบอกว่าขอประมาณสัก หนึ่งแสนห้าหมื่น นะ หนึ่งแสนสี่หมื่น ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ยูโรต่อสัปดาห์ นี่คือตัวเลขที่เขาเรียก นะครับคือถ้าเอามาเนี่ย คือถามว่าถ้าให้เปรียบกับมิเกลเมริโนคือเมริโนมันมีความเป็นมิดฟิลด์ตัวรับมากกว่าลาบิโอมันเป็นแบบ กึ่งกึ่งมิดฟิลด์ตัวทำเกมตัวตัวคุมจังหวะ นะครับ ดูจะเป็นเบอร์เบอร์แปดมากกว่าการเป็นเบอร์หก นะแต่ว่าเมริโน่เนี่ยมันมีความเป็นเบอร์หกมากกว่า ก็แตกต่างกันอ่ะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าบาร์ซ่าจะเข้าไปร่วมวงไหมนะครับเพราะว่านี่ไม่เสียเงินนะเซ็นฟรี ส่วนชัวเฟลิกซ์ที่หลายคนถามนะครับก็ตอนนี้เขาอยู่ระหว่างการพักร้อนนะ แล้วก็สถานะของเขาเนี่ยคือผู้เล่นของแอตมาดริดนะเพราะว่าสัญญายืมตัวกับบาร์ซ่ามันสิ้นสุดลงไปแล้วนะครับโมเรโต้เขาก็ยืนยันคำเดิมนะว่าแอตมาดริดเนี่ยจุดยืนยังเหมือนเดิมครับก็คือจะขายขาดเท่านั้น นะถึงตอนนี้เนี่ยยังไม่เปลี่ยนแปลงนะแต่ไม่รู้ว่าเดี๋ยวพอหลังจากนี้ถ้าเกิดหาผู้ซื้อไม่ได้เนี่ยแอตมาดริดเขาจะเปลี่ยนแผนหรือเปล่า แต่ว่าเฟลิกซ์อยากอยู่กับบาร์ซ่าต่อ ส่วนจิโรน่าครับก็ต้องการที่จะ เซ็นถาวรกับเอริกกาเซียนะยังไม่ยอมแพ้นะครับซึ่งเดี๋ยวต้องรอดูในในมุมบาร์ซ่าเพราะว่าจากอาการบาดเจ็บของโรนัลด์อาราโคเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนแผนเก็บกาเซียเอาไว้ไหม นะฮันซี่ฟลิกครับเฮดโค้ชต้องเป็นคนตัดสินใจ นะครับ เอามาดูเรื่องของเสื้อปิดท้ายกันหน่อยนะครับก็เมื่อวานนี้ประกาศออกมานะหลายคนสับสนว่าเฮ้ยทำไมมันมีสองตัวสองลายนะแบบนึงเนี่ยเป็นโลโก้ Spotify โล่งๆไม่มีตัวอักษรคือแบบนี้ จะเป็นแบบที่นักเตะใช้ลงแข่ง นะครับนักเตะจะใส่ไอ้แบบนี้ลงเล่น แต่ไอ้ที่เราซื้อในช็อปไม่ว่าจะเป็นที่ต่างประเทศหรือว่าในไทยเนี่ยตัวที่วางขายจะเป็นแบบนี้ จะเป็นแบบที่มีตัวอักษร Spotify นะครับนี่นี่ ก็สามารถสั่งซื้อกันได้แล้วเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะจะเป็นแบบนี้ นะครับแล้วก็คนที่ถามว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดอยากได้แบบเนี้ยแบบไม่มีตัวอักษรเนี่ยได้ไหม นะเพราะว่าบางคนชอบแต่บางคนก็อาจไม่ชอบนะแตกต่างกันนะครับขึ้นอยู่กับรสนิยมนะครับ เออเขาบอกว่า อาจจะมีวางขายแต่เป็นปีหน้า นะครับช่วงนี้ให้นักเตะได้ใส่ก่อนเหมือนกับเป็นมึงก็เอามาล่อเออเอามาแบบให้แฟนบอลอยากได้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีการวางขายแต่อาจจะเป็นครึ่งซีซั่นหลังนะครับเสื้อที่ขายดีที่สุดในการวางขายอย่างเป็นทางการวันแรกแน่นอนครับเป็นเสื้อของลามีนยามาลนะเขาบอกว่าเปิดขายแค่สามชั่วโมงเนี่ยยอดขายเสื้อเท่ากับ ฤดูกาลที่แล้วหนึ่งวัน นะไม่ไม่ใช่ไม่ได้ว่าเท่ากับตลอดทั้งซีซั่นนะเดี๋ยวจะเข้าใจผิดคือเปิดขาย ปีก่อนยี่สิบสี่ชั่วโมง กับเปิดขายปีนี้แค่สามชั่วโมงเนี่ยยอดขายเท่ากันอ่าเพราะว่าปีนี้เนี่ยมันก็มี อะไรให้มันได้อุดหนุนมากยิ่งขึ้นนะครับเสื้อยามาลเป็นเบอร์หนึ่งเลยนะเขาบอกว่าทุกๆสี่ตัวอ่าสมมติเวลามีคนซื้อไปสี่ตัวเนี่ยจะมีสามตัวที่สกรีนชื่อของยามาลโอ้โหนะก็คิดเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะสี่ตัวเนี่ยจะมีสามตัวที่สกรีนชื่อยามาเบอร์สิบเก้าอันนี้ถือว่าการตลาดได้ผลนะครับแล้วก็เบอร์สิบเก้าก็อย่างที่บอกว่าเป็นเบอร์เดินตามรอยเมสซี่แล้วก็เป็นเบอร์ที่ยามาลคว้าแชมป์ยูโรกับสเปนด้วยนะ นี่ขนาดยังไม่ได้เป็นเบอร์สิบนะคิดดูถ้าว่ารักษาฟอร์มแบบนี้ได้แล้ว แล้วไปเป็นเบอร์สิบจะขายดีขนาดไหน นะครับรองลงมาเนี่ยเป็นกาบีแล้วก็เปรดี้ อ่านี่ครับ ส่วนในไทย ยี่สิบสาม กรกฎาคมนะ ก็เดี๋ยวรอสั่งซื้อกันได้นะครับ แล้วก็เรื่องของยามาลนะ ตอนนี้เนี่ยจอร์จเมนเดสนะครับ เอเย่นส่วนตัวก็เตรียมที่จะเจรจาเรื่องของการต่อสัญญาฉบับใหม่กับบาร์ซ่า จริงๆมีการตกลงปากเปล่าไปแล้วนะครับ สัญญาจะต่อ ถึง สองพันสามสิบ แต่ว่าเดี๋ยวต้องรอยามาลอายุ สิบแปด ปีก่อนนะครับ แต่ว่าทางฝั่งของเมนเดสเนี่ยจะขอค่าเหนื่อยเพิ่ม ตอนนี้ยามาลได้ประมาณ สามหมื่น ยูโรต่อสัปดาห์ ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่น้อยนะครับ ก็อาจจะขอเพิ่มอีกสักเท่าหนึ่ง สามหมื่น เป็น หกหมื่น นะ ผมว่าบาร์ซ่าไม่น่ามีปัญหาอะไร นะครับ อ่ะ นี่คือข่าวสารที่เก็บมาฝากกันนะครับ อย่าลืมนะ ฝากเว็บทางเลือกสำหรับดูฟุตบอลนะ สดทุกนัดไม่มีสะดุดนะครับ ก็กดที่ลิงก์ด้านล่างได้ รวมไปถึงสปอนเซอร์ทุกๆเจ้าเลยนะครับ ฝากเพื่อนๆด้วยนะ อ่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ